อ้ายสิซื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา
สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะกับเซลล์พี่กัน ที่ร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ
บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างดูสูตรแค่ข้างกะเพราข้างทางดีแน่กะพาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้
วันนี้เซลล์พี่กันพามาดูในส่วนของ MU49 นะคะ คูโบต้า MU49 นะคะ คันนี้ผ่อนได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 540,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่
กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า
50,000 บาทนะคะ คูโบต้านะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ
อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา
ไฟแนนซ์คูโบต้าจัดให้นะคะ ยื่นเอกสาร
อ้ายย่านแต่เจ้า
ดำเนินการกับไฟแนนซ์ทางร้านเราจะเป็นคนดำเนินการให้นะคะ
สิบ่ฮักบักผู้ชา ย
เครื่องดีเกียร์ดีนะคะชั่วโมงงานน้อย
มันมา
รถปียังใหม่อยู่นะคะคันนี้ แต่เซลล์พี่กันจำไม่ได้ว่ารถปีอะไรเนาะ ราคาที่ 540,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ราคานี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า 100 คันนะคะ ทั้งกลุ่มยันมาคูโบต้าแล้วก็จอห์นเดียร์ นิวฮอลแลนด์เราก็มีนะคะเมสซี่เราก็ยังมีอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0872244023 นะคะ 0813201227 0815059796 นะคะ แล้วพบกันที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ